ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบ วันพุธ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาเศษแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ร้านทำทองเจนภักดี
ร้าน ทำทองเจนภักดี ซึ่งเป็นผู้ชำนาญการเกี่ยวกับวัตถุโบราณ ทั้งทองคำและลูกปัดทุกชนิดของโบราณทวารวดี
ธนวดี
ซึ่งท่านก็เป็นนักสะสม เป็นผู้เชี่ยวชาญมาร่วม ห้าสิบ ปีแล้ว
ครับ
วันนี้ก็มีโอกาสนำพุทธรูปทองคำโบราณ ยุคสุโขทัยครับมาให้ ท่านคุณเจนภักดีได้ตรวจสอบและ มีความเห็นเกี่ยวกับพุทธรูปองค์นี้
ว่า ว่าเป็นเนื้อทองคำ
ว่าเป็นเนื้อทองคำกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณ
ประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์พระองค์นี้
ครับ เป็นฝีมือช่างโบราณ ดูได้อย่างไรครับ
ใกล้ๆประมาณสุโขทัย
ยุคสุโขทัย
ติดกับอู่ทอง
ดูจาก
เป็นเนื้อสดมากสวยมาก
ดูสังเกตโดยดูจาก
ลายจากกนกของพระ
ลายกนกขององค์พระที่ฐานและเนื้อทอง
ครับ สวยมากครับพระองค์นี้หายาก
สีของทองคำวรรณะเป็นอย่างไรครับ
ทองสมัยแทบจะเป็นเก้าเก้าเลยทองเรือง
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับสวยสุขปัง
สุกปลั่งตลอดเวลา ศิลปะก็สุโขทัยเชื่อมต่ออู่ทอง
สุโขทัย ครับ
โดยช่าง
มีลายมีลายกนกบ่งบอกเลย
ซึ่งสามารถทำปลอมได้ไหมครับ
ไม่มีสิทธิ์เลยให้ช่างรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือน
ทำก็ไม่เหมือนก๊อปยังไงก็ไม่เหมือนเพราะเป็นฝีมือช่างโบราณนะครับฉันว่างั้น
ไม่เหมือน ครับ น่าจะเป็นช่างหลวงด้วยนะ
เป็นช่างหลวง เพราะอย่างนี้ต้องเป็นช่างหลวงแล้ว เพราะชาวบ้านทั่วไปไม่มีโอกาสได้ทำ
ครับ
น้ำหนักขนาดนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ ส่วนเฉพาะทองคำ
ต้องมีประมาณใกล้ๆห้าหกบาท
ต้องใช้ห้าหกบาทแล้วต้องคำแท้ เพราะจะมันจะอ่อนใช่ไหมครับ
ครับ
เหตุผลที่ใช้ทองเปอร์เซ็นต์สูงเพราะว่า
ทำรูปได้ให้เข้าทรง
เขาจะเข้ารูปทรงโดยเฉพาะไอ้เส้นเพชรพระศกละเอียดมาก
ครับ
แล้วรายละเอียดของ
ครับ
รูปลักษณ์ของท่าน
ครับต้องเป็นทองเนื้อดีจริงๆนี้จะทำออกมาได้
ต้องเนื้อละเอียดเปอร์เซ็นต์สูง
ครับ
มีความอ่อนทำได้ แต่ถ้าทองเปอร์เซ็นต์น้อยก็จะแข็งไม่สามารถ มาทำให้เป็นลักษณะนี้ได้
กดได้ ครับ
ลวดลายต่างๆเป็นฝีมือช่างโบราณ
ครับ
ครับ น่าจะประมาณกี่ปีได้ไหมครับ
โอ้
สุโขทัย
รุ่นนี้ก็จะมีใกล้ๆประมาณ
หกเจ็ดร้อยปีนะ
น่าจะกว่านะ
เพราะสุโขทัยมันก็เจ็ดร้อยปีขึ้นไปแล้ว
ใช่ประมาณนี้
ครับ เพราะนั้นก็เชื่อถือได้ว่าเป็น
ทองแท้
ทองแท้เป็นพระโบราณ
ครับ
ดูจากรายละเอียดของลายกระหนก
ครับ
ซึ่งเป็นการทำเทียมยาก
ครับ
เป็นเงินโบราณด้วย
เงินโบราณ
นะครับ
ซึ่งช่างสสมัยนี้ไม่สามารถที่จะทำขึ้นมาได้
ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ